Learning Zone พื้นที่เรียนรู้สู่อนาคต ร่วมสร้างพื้นที่ความรู้โดย มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา CONNEXT ED โดยในวันนี้จะมาเปิดพื้นที่แห่งการเรียนรู้ไปกับ KV Electronics ผู้นำด้านอิเล็กทรอนิกส์สำหรับโรงงานอุตสาหกรรม โดยคุณวิบูลย์รักษาเจริญผล ผู้จัดการทั่วไป บริษัท KV Electronics ในหัวข้อ โรงเรียนหลังบ้าน พื้นที่เล็กๆ หลังโรงเรียนที่จะช่วยค้นหาตัวตน และสร้างโอกาสให้กับเหล่าเด็กๆ ผู้พิการทางสายตา
สวัสดีครับ ผม วิบูลย์ รักษาเจริญผลเป็นGeneral Manager ของบริษัท KV Electronic แล้วก็เป็น กรรมการของสถาบันนวัตกรรมของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย นะครับ วันนี้ อยากจะมาแชร์เรื่องราว การเรียนรู้แบบ จะเรียกว่านอกระบบก็ได้เป็นประสบการณ์ที่ผมได้ไปสัมผัสมาด้วยตัวเองจากการที่ไปทำกิจกรรมหลายปีร่วมกับน้องๆที่พิการทางสายตา ซึ่งเรื่องราวการเรียนรู้ หลังบ้าน แบบนี้ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ กับ พ่อแม่ผู้ปกครองที่ ถ้ามีโอกาสได้ดูรายการนี้ ก็คิดว่า จะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ ให้กับทั้งตัวคุณพ่อคุณแม่เอง แล้วก็ตัวน้องๆที่มีโอกาสได้นั่งดูอยู่ด้วยครับ หลายปีมาแล้วล่ะ ตอนนั้นเนี่ยผมได้ มีโอกาส walk in เข้าไปที่โรงเรียนสอนเด็กตาบอดกรุงเทพที่อยู่ตรงแถวแถวราชวิถีนะฮะ ก็ค่อยๆได้สัมผัส อุปสรรคการเรียนการทำงานการพัฒนา เด็กๆที่พิการทางสายตา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับมัธยม คือต้องเล่าแบบนี้ก่อนว่าที่โรงเรียนสอนเด็กตาบอดกรุงเทพเนี่ย หลังจากที่เด็กเรียนจบชั้นประถมแล้วเนี่ยเขาก็จะถูกส่งไปเรียนระดับมัธยมในโรงเรียนปกติ กับเด็กตาปกติอื่นๆ ทีนี้เรามาลองจินตนาการกันว่าสมมุติว่า เรามองไม่เห็นเนี่ยแล้วเราถูก ให้ไปนั่งเรียนกับเด็ก ปกติประมาณ ส่วนใหญ่ของห้องเรียน แล้วคุณครูก็มีความจำเป็นจะต้องสอนตามแบบปกติไป ทีนี้เราอะ แม้กระทั่งมองเห็นสิ่งที่ครูเขียนบนกระดานยังไม่ทราบเลยว่าครูเขียนอะไร จะจดงานจะทำอะไรก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการเรียนที่สุดท้ายแล้วอะน้องๆพิการทางสายตาในระดับมัธยมเนี่ยค่อนข้างจะ ลำบากมากกับการที่พยายามจะตามให้ทัน เขาอาจจะ เรียนไปในระดับมัธยม 1 ถึงมัธยม 6 ได้ แต่สิ่งที่เขาไม่ได้เลยก็คือ ความรู้แล้วก็กระบวนการเรียนรู้ สิ่งที่ผมเริ่มจะสัมผัสได้จาก ความลำบากของน้องพิการทางสายตานะผมก็เลยพยายามที่จะผลักดันดีกว่าเรียกว่าผลักดันคือ ผมก็ไม่ใช่คนริเริ่มหรอกนะเมื่อก่อนมันก็มีพี่ๆอาสาเดินเข้ามาช่วยน้องทำการบ้านช่วยน้อง ทำอะไรต่อมีอะไรมากมายก่ายกองแต่มันไม่เป็นระบบแล้วก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เรียกว่าตรงกับปัญหาจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมริเริ่มก็คือจะเรียกภาษาไทยยากหน่อยเรียกภาษาอังกฤษว่า demand driven นะมันเป็นการเรียนที่ ให้ น้องๆเนี่ยได้สามารถเลือกเรียนในสิ่งที่ เขา ยังขาดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ เรา ค่อยๆเติมลงไป ทีละนิดตอนแรกผมก็ไม่รู้จะทำอะไรผมก็ทำได้แค่ไปนั่งคุยกับน้องๆทำตัวเหมือนเป็นพี่แนะแนวแล้วก็ค่อยๆ เกิดความคิดที่อยากจะทำกิจกรรม ร่วมกับน้องๆแค่นั่งคุยกันหรือนั่งเล่นดนตรีหรือวาดรูปหรือกิจกรรมอะไรก็ได้ซึ่งกลายเป็นว่าไอ้กิจกรรมต่างๆเหล่านี้มันทำให้เราได้รู้จักความสนใจที่ซ่อนอยู่ข้างในตัวของเด็กๆเหล่านี้ที่เรียกว่าโรงเรียนหลังบ้านก็เพราะว่าเด็กพวกนี้ในเวลาปกติเขาต้องไปเรียนหน้าบ้านก็คือไปเรียนใน mainstream ในโรงเรียนมัธยมปกติ แล้วโรงเรียนหลังบ้านมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อหลังจากที่เขาไปเรียนมัธยมกลับมาที่หอพักก็คือที่โรงเรียนสอนเด็กตาบอดนี่แล้วหลัง 4:30 นเป็นต้นไปคือช่วงเวลาการเรียนของเขาจริงๆก็เลยกลายเป็นที่มาของคำว่าโรงเรียนหลังบ้าน สิ่งที่ทำต่อก็คือหลังจากที่ผมรู้ demand แล้วเนี่ยผมก็พยายาม สร้างเครือข่ายพี่อาสาที่มี skill ตรงกับความสนใจของน้องอย่างเช่นถ้าน้องคนไหนสนใจเรื่องศิลปะเราก็ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ใช้ social network platform ให้เป็นประโยชน์ในการประกาศจำเพาะเจาะจงพี่ที่สามารถที่จะช่วยเป็นพี่เลี้ยงในสาขานั้นๆไม่ว่าจะเป็นด้านภาษาเยอรมันจีนฝรั่งเศสดนตรีวาดรูป หรือแม้กระทั่ง programming ซึ่งไอความสนใจต่างๆเหล่านี้มันมาจากความคิดของเขาเองว่า นี่คือวิธีการที่เขาจะเรียนเพื่อไปสู่จุดจบของการสามารถใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเอง พอเด็กเริ่มรู้ว่าเรียนไปทำไมเนี่ย สิ่งที่เห็นก็คือความกระตือรือร้นความตั้งใจสุดท้ายแล้วเนี่ยเขากล้าที่จะพูดออกมาว่า เนี่ยมันคือความฝันของเขาได้ไม่ได้ไม่รู้ล่ะ แต่ฉันจะทำมัน ทีเนี้ยหน้าที่ของพวกเราหรือเครือข่ายเพื่อนๆที่ผมไปชวนมาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็คือทำหน้าที่เป็นเหมือนกับ mentor ทำหน้าที่เป็นเหมือนทั้งเติมทั้ง skill เติมทั้งประสบการณ์ แล้วก็ facilitate เส้นทาง เดินให้เขา ซึ่ง กลับกลายเป็นว่าด้วยวิธีการ เรียนแบบ identify demand แบบนี้สิ่งที่ผมได้ก็คือ potential ทรัพยากรบุคคลที่ ดูเหมือนจะ waste ไปแล้ว แต่กลับกลายเป็นว่าตอนนี้ผมมี ว่าที่นักดนตรีคลาสสิกอยู่ ผมมีว่าที่นักวิชาการทางภาษา มี ว่าที่จิตรกร ไม่เพียงแต่เขาจะไม่เป็นมีโอกาสที่เขาจะไม่เป็นภาระแล้วเนี่ยเขามีโอกาสที่จะเป็นส่วนหนึ่งเป็นกำลังที่สำคัญของสังคม แล้วสิ่งที่น่าภูมิใจกว่านั้นก็คือพี่ๆหลายคนในเครือข่ายอาสาที่เข้ามาสอนน้องกลับกลายมาบอกว่าตัวเขาเองต่างหากที่ได้เรียนรู้จากเด็กๆพวกนี้บางคนขั้นต่ำได้เรียนรู้วิธีการสื่อสาร คุณลองมา สอนเด็กที่ตาบอดตั้งแต่เกิดแล้วอธิบายเอาแค่อธิบายว่าประเทศไทยรูปร่างเหมือนขวาน แต่นั่นเกิดมาเขาไม่เคยเห็นขวาน มันก็พอจะนึกออกแล้วว่าคุณจะสื่อสารให้เขารู้ได้ยังไง ว่าประเทศไทยรูปร่างเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่เพียงแต่ตัวเด็กเองที่เป็นฝ่ายรับ คนที่มาให้เด็กก็กลับกลายเป็นฝ่ายรับอะไรหลาย ๆ อย่างจากเด็กเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เราได้ทั้งว่าที่อนาคต ของประเทศ แล้วก็ตัว พี่ๆซึ่งเป็นทรัพยากรมนุษย์ในปัจจุบันเนี่ยเขาก็ได้ปรับปรุงตัวเองได้เพิ่มศักยภาพของตัวเองโดยที่เขาไม่รู้ตัวเหมือนกัน คือต้องบอกก่อนผมไม่ได้ไปยุ่งกับเด็กประถม เพราะว่าเด็กประถมเนี่ยเขาเรียนป.1 ป.6 ในระบบปกติของเขา แต่ก็เกือบจะ 5 ปีแล้วใช้เวลาคลุกคลีกับน้องๆพิการทางสายตาในระดับมัธยม แล้วตอนแรกก็ทำคนเดียว แล้วก็พูดตรงๆว่า เจอแต่อุปสรรค สิ่งดีๆ สิ่งเดียวที่ได้ก็คือ ประสบการณ์ที่ผมได้เรียนรู้จาก น้องๆที่พิการทางสายตา นอกเหนือจากนั้นเป็นอุปสรรคหมดเลย <laughs> ไม่ว่าจะเป็นการขาดแคลน คนเพราะทำอยู่คนเดียวนะฮะขาดแคลนอุปกรณ์ สมัยก่อนห้องอาสาก็ ไม่มีห้องอุปกรณ์อะไรก็ไม่มีนะฮะแล้วที่แย่กว่านั้นก็คือกลายเป็นว่าสิ่งที่เราพยายามจะทำเนี่ยเนื่องจากเราเองเนี่ยเป็นตั้งต้นจากการที่ walk in เข้าไปแล้วก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับการทำงานของโรงเรียนเขาเป็นระบบเลยทำให้ สิ่งที่เราต้องการจะผลักดันเนี่ยเราทำได้แค่ผลักดันผ่านทางเด็ก ก็คือทำกิจกรรมร่วมกับเด็กๆใน free time ด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ก็คือก็มีบางช่วงนะที่ผมยอมรับว่าผมก็หายไปเลย เหมือนกับ ไม่เอาละเพราะว่า หลายๆ ครั้งในช่วงอดีตก็จะ ไม่ได้รับการสนับสนุนหรือการประสานงานจากเจ้าหน้าที่หลาย ๆ อย่างเหมือนกัน เอาจริง ๆ คนที่ตามผมกลับมาก็คือเด็ก ๆ ที่พิการทางสายตานี่แหละ <laughs> ที่เป็นคนโทรตามผมกลับมา แล้วก็โทรถามว่า ตอนนี้อยู่ที่ไหน แล้วเขาก็ reach out มาหาผมบอกว่าพี่ตอนนี้ผม อยากได้ คนมาช่วยสอนหัวข้อนี้ พี่พอจะหาให้ผมได้ไหมครับ สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นเด็กพวกนี้แหละที่ reach out มาหาผม แล้วก็เดินทางมาถึงจุดที่ เด็กคนหนึ่ง ใน น้องพิการทางสายตานี่แหละ โทรมาบอกว่า พี่เดี๋ยว ผมจะแนะนำ ให้พี่รู้จักตัว กรรมการมูลนิธิ เพื่อคนพิการทางสายตาในพระบรมราชินูปถัมภ์ซึ่งเป็นมูลนิธิที่เป็นเจ้าของโรงเรียนนี้นะฮะ แล้วผมก็เล่า ประสบการณ์เล่าสิ่งที่เจอมาแล้วก็เล่าแผนงานที่อยากจะผลักดันให้น้องๆเหล่านี้ได้เดินตาม เส้นทางที่เขาเลือกอยากจะเดิน ซึ่งผมก็พยายามจะบอกว่าเราทำได้แล้วเราไม่ต้องใช้อะไรมากมายด้วยซ้ำไปนะฮะ ผู้ใหญ่ท่านนั้นก็ ช่วย สนับสนุนในฐานะที่เป็นกรรมการมูลนิธิคราวนี้งานผมก็เริ่มง่ายขึ้น คือตั้งแต่นั้นมาเนี่ยงานของผมก็ง่ายขึ้นจนเรียกว่า ความก้าวหน้าก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น ความร่วมมือในการต้องการที่จะจัดเวิร์กช็อป สำหรับให้น้องๆได้มาทำกิจกรรมเพื่อค้นหาตัวเองหรือจัดเวิร์กช็อปสอนพี่อาสา ว่าจริงๆแล้วเนี่ย วิธีการสอนน้องพิการทางสายตา วิธีการแนะแนว สิ่งที่จะเข้ามาปฏิสัมพันธ์กับน้องที่พิการทางสายตาเนี่ยทำยังไงถึงจะสื่อสารกับน้องได้ดี เพราะว่า คนที่เข้ามาเลยเนี่ยถ้าไม่ได้รับการติวเรียกว่าการติวซะก่อนเนี่ยบางทีมันไม่ใช่อยู่ดีกระโดดไปแล้วสามารถที่จะ สอนน้องเขาได้นะฮะคือตัวคนสอนเองก็ต้องรับการติวเหมือนกัน อุปสรรคน้อยลงเรื่อยๆ แล้วยิ่งได้เห็นความก้าวหน้าของน้องๆที่พิการทางสายตา แล้วก็พลังในการที่เขาอยากจะไล่ตามความฝันเนี่ยผมว่ายิ่งนานวันไปเนี่ย อุปสรรคเหมือนจะ เล็กลงเรื่อยๆ ไม่ใช่น้อยลงเรื่อยๆ ผมว่ามันยังมีอยู่แต่ไซส์ของอุปสรรคมันเล็กลงเรื่อยๆ เมื่อเทียบกับความคุ้มค่าของสิ่งที่ได้รับ ผมไม่ได้คิดค้นวิธีนี้ คนที่ สอนวิธีนี้ให้ผมก็คือน้องที่พิการทางสายตานี่แหละ คือกระบวนการค้นหาตัวตนหรือกระบวนการค้นหาความสนใจของเด็กเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเด็กพิการทางสายตา หรือเด็กที่ไม่พิการก็ตามเนี่ยไม่ง่ายยากมาก แล้วถ้าเด็กพิการทางสายตาเนี่ยจะยากมากขึ้นไปอีก 90% ของเด็กพิการทางสายตาเนี่ยจะมีอาการสมาธิสั้น เพราะว่าหูเขาจะดีมาก เขาจะได้ยินเสียงที่เราไม่ได้ยิน เพราะฉะนั้นเนี่ยแรกๆอ่ะผมแทบจะ ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาดูวอกแวก ดูเหมือนคนที่มีสมาธิสั้น คุณจินตนาการว่าเวลาคุณคุยกับใครแล้วก็จะ หันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาตลอด จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมกล่าวเมื่อกี้เขามีความสามารถทางการฟัง ที่ดีมาก เพราะนั่นคือสิ่งเดียวที่เขาเหลือ แล้ว พอผม เปลี่ยนจากการที่ตัวเองเป็นฝ่ายถามแล้วก็พูด ผมเริ่มที่จะเรียนรู้การฟัง จากเขา แรกๆ การฟังขั้นแรกก็คือฟังในสิ่งที่หูเราได้ยิน ขั้นที่สองคือฟังที่สิ่งที่หูเราน่าจะได้ยินแต่ไม่เข้าหูเรา วิธีการ เปลี่ยนน้ำเสียงของเด็กเวลาที่พูดถึงหัวข้อใดหัวข้อหนึ่ง น้ำเสียงที่เราฟังน้ำเสียงโดยที่ไม่ต้องฟังสิ่งที่เขาพูดเราก็จะรู้ว่าหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่เขาสนใจ ผมเรียนรู้วิธีการฟังด้วยตา จากเด็กๆพวกนี้ ภาษากาย จากภาษากายที่ดูไม่กระตือรือร้น สิ่งที่เราทำได้ก็คือฟังในสิ่งที่น้องๆเขาจะสื่อสารกับเรา ทั้งสื่อสารในสิ่งที่เขาอาจจะพูดออกมา แล้วก็สื่อสารในสิ่งที่เขาไม่ได้พูดออกมา ถ้าเราเรียนรู้ที่จะฟังเหมือนอย่างที่น้องๆตาบอดเขาฟังเนี่ย ผมว่าคนที่เป็นพ่อแม่เนี่ยก็จะสามารถค้นพบตัวตนของลูกๆได้ เช่นเดียวกันกับที่ผมช่วย น้องๆค้นหา passion ตัวเองเหมือนกัน จริงๆแล้วมันมีน้องหลายคนที่ผมรู้สึกว่า นี่ขนาดเขาพิการทางสายตานะ เขายังสร้างแรงบันดาลใจ โดยที่เขาไม่รู้ตัวหรอกให้กับคนรอบข้างได้ขนาดนี้ คนแรกเป็นเด็กผู้หญิงอายุ 17-18 แล้วมั้ง แต่ยังเรียนแค่ม.4 คือปัญหาของน้องที่พิการทางสายตาก็อย่างที่ทราบ คือการเรียนใน mainstream เนี่ยเขาจะตามคนอื่นไม่ค่อยทันหรอก น้องคนนี้มีความฝันอยากจะเป็นนักดนตรีคลาสสิก แล้วความฝันของเขาคืออยากจะเปิดคอนเสิร์ต เพลงคลาสสิกเดี่ยวเปียโน โอกาสที่น้องคนนี้จะเข้าใกล้โลกของดนตรีคลาสสิกเนี่ยเกือบจะเรียกได้ว่า ห่างไกลเหมือนซ้ายกับขวาเลย นะฮะแต่สิ่งที่น้องคนนี้มีอย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นี้คือเมื่อเรารักสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยนะเราจะใช้เวลากับสิ่งนั้นจริงๆพอดีที่โรงเรียนเนี่ยที่โรงเรียนสอนเด็กตาบอดเนี่ยมีเปียโน คือตั้งแต่เล็กอะตั้งแต่เขาอายุ 12 เนี่ย ตัวคุณแม่เองก็สนับสนุนนะอุตส่าห์พยายามดิ้นรนหาเงินมาจ้างครูสอนหรือตัว ครูที่โรงเรียนที่เมตตาเห็นน้องอยากเล่นเปียโนก็สอนเล่นทีนี้เขาสิ่งที่เขาทำมาตลอดก็คือพยายามที่จะเรียนรู้จากการเล่นดนตรีเองแล้วก็ตอนที่ผมไปเจอเขาเนี่ยตอนแรกที่ มีผู้ใหญ่ที่เป็นบอร์ดมูลนิธิเนี่ย แนะนำมาว่า มีน้องคนหนึ่ง อยากจะให้คุณแจ็คมาช่วยดูเคสนี้หน่อย พอผมได้นั่งคุยกับน้องเขาแล้วก็ได้ฟังน้ำเสียงได้ฟัง กิริยาของเขาเวลาเขาพูดถึงดนตรีคลาสสิกแล้วเขาบอกว่าโมซาร์ทคือไอดอลของเขา เวลาคุณได้ยินคนพูดถึงโมซาร์ทใน sense ว่าขวัญใจวัยรุ่นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะฮะพอผมเข้ามาดูเคสนี้แล้วผมรู้ว่าน้องมีความฝันอยากจะเรียนคณะดุริยางคศิลป์ที่มหิดล สิ่งที่ผมทำได้ก็คือ ใช้ skill เดียวที่ผมมีอยู่ก็คือวางแผน ดูว่าน้องยังขาดอะไร หาพี่อาสาที่มีความสามารถทางทฤษฎีดนตรี มาสอนจะไม่ได้สอนวิธีการเล่นละเพราะว่าถ้าคุณอยากเรียนดนตรีคุณต้องรู้ทฤษฎีดนตรีคลาสสิกด้วย แล้วก็ปรึกษากับทางที่ปรึกษาของคณะดุริยางคศิลป์มหิดลซึ่งโชคดีที่เขาเปิดใจยอมรับ ความ unique ของเคสนี้เขาก็บอกว่ามันก็พอจะมีเส้นทางให้เดินอยู่ ก็คือน้องเขาไม่สามารถที่เข้าไปเรียน ปีหนึ่งของคณะดุริยางคศิลป์ได้หรอกมันเกือบจะเรียกว่าถ้าให้ทำตอนนี้มันคือ impossible แต่มันมีคอร์สทางอ้อมก็คือน้องจะต้องไปเรียนเตรียมดนตรี3ปี แล้วถึงจะ สามารถสอบเข้าเรียน คณะดุริยางคศิลป์ปีหนึ่งได้การสอบก็ไม่ใช่การสอบแบบข้อเขียนคือน้องมันเป็นการสอบแบบเล่นคอนเสิร์ตคือทางบ้านน้องเนี่ยก็ เรียกว่าให้ความไว้วางใจให้ผมช่วยวางแผน อนาคตตรงนี้โดยที่คาดว่าปีหน้าปี 2565 เนี่ยก็น้องเขาน่าจะมีความพร้อมในการที่จะไปสอบเข้าเตรียมดนตรีปีหนึ่งหรือว่าย้อนกลับไปม.4 ใหม่
ก็คือในส่วนของกิจกรรมหลังบ้านนะคะ ผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านนะคะ ส่งเสริมสนับสนุนเนี่ยคือเห็นแววค่ะว่าในเด็ก ๆ แต่ละคนนักเรียนแต่ละคนน่ะเขาชอบทักษะอะไรเขามีทักษะอะไรเป็นของตัวเองนะคะทีนี้ปุ๊บ ก็ไปหา ติดต่อหาคุณครูข้างนอกหรือไม่ก็ มีครูข้างนอกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบมีเด็กเด็กสนใจ เรื่องดนตรีเรื่องนู่นนี่นั่นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมีการแบบเหมือนกับส่งต่อให้ ผู้คนทางสาธารณะได้ดูค่ะ แล้วก็ช่วยให้หนูแบบอยากให้หนูแบบ ต่อยอด จากคุณครูจาก อาสาหลาย ๆ ท่านค่ะ ความรู้สึกของกิจกรรมหลังบ้านนะคะ ในส่วนของสิ่งที่เขาหามาให้นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ย ได้เรียนเพิ่มเสริมทักษะ และก็แบบ ได้ความรู้ได้ประสบการณ์นะคะ แล้วก็จะได้มีเพิ่มโอกาสตัวเองให้มากขึ้น กับสิ่งที่ตัวเองชอบและหวังไว้ค่ะ
เกี่ยวกับโรงเรียนหลังบ้านเข้ามาช่วงแรกเหมือนกับเขาเข้ามาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยต้องการให้ลูกไปทางไหนลูกถนัดแบบไหนอะไรเงี้ยเข้ามาปรึกษาเขา ก็เลยให้บอกเขาไปว่าลูกชอบดนตรีมากไม่ค่อยชอบวิชาการเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้เขาก็เข้ามาดูลูก ว่าเป็นยังไงเขาก็บอกว่าลูกน่าจะไปทางนี้ได้ดีกว่าที่จะไปเรียนวิชาการอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยเข้า อุ๊ยมาช่วยได้เยอะเลยค่ะคือส่วนใหญ่แม่จะไม่มีเวลามา ดูลูกแต่พี่เขาอะเข้ามาบางทีก็หลังเลิกเรียนซึ่งเด็กอยู่ประจำอะเขาจะไม่ให้กลับบ้านอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแม่ก็กับลูกก็จะห่างกันตรงนี้แต่พี่โรงเรียนหลังบ้านเขาเข้ามาช่วยก็ช่วยทางด้านนี้ได้เยอะเลยค่ะก็จะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำว่าต้องทำยังไงบ้างแล้วมีที่ไหนดีๆที่เรียนดีๆอย่างเงี้ยเขาก็จะแนะนำให้น้องอะสนใจทางด้านนี้ต้องทำยังไงมั่งต้องไปเรียนวิชาการทางด้านไหนต้องซ้อมดนตรีอะไรไหมต้องสอบยังไงวันไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ช่วยได้เยอะมากเลยอะค่ะ
อันนี้คือเคสที่สุดท้ายแล้วเนี่ย จากเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยก็คือเด็กผู้หญิงตาบอดคนหนึ่งที่อาจจะ เป็นภาระให้กับสังคม ตอนนี้ ไม่ว่าเขาจะทำสำเร็จหรือไม่ก็ตามอย่างน้อยๆเนี่ย เขาสามารถค้นพบถนน เห็นเส้นทางที่จะเดินได้แล้วผมว่าในชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ยนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคุณไม่ว่าคุณจะตาดีหรือตาพิการก็ตามเนี่ยคุณจะต้องเห็นถนนของตัวเอง ถึงแม้น้องเขาจะตาบอดแต่ตอนนี้เขาสามารถเห็นถนนที่จะเดินไปสู่เป้าหมายแล้ว เขาอาจจะเฟลแต่อย่างน้อยๆผมว่าโอกาสที่เขาได้ลองเดินก็ถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างยิ่งแล้ว แน่นอนบทเรียนที่ผมได้รับ จาก การใช้เวลากับน้องๆพิการทางสายตาเนี่ยมันทำให้ผมคิดขึ้นมาถึง common sense มาก เวลาที่เรา เลือกทำงาน เรายังเลือกทำงานเรายังพยายามที่จะเลือกทำงานในสิ่งที่เรารักในสิ่งที่เราสนใจเลยแล้วทำไมเวลาเราเรียนเราถึงไม่สามารถเลือกเรียน ในสิ่งที่เรารักในสิ่งที่เราสนใจ ได้ ทำไมถึงต้อง มากำหนดให้เริ่มหลังจากทำงานแล้วเราควรจะเลือกทำงานในสิ่งที่เรารักในสิ่งที่เราสนใจ การเรียน ก็เหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตั้งแต่เด็กเด็กควรจะมีสิทธิ์ ไม่ว่าจะพิการทางสายตาหรือไม่ก็ตามผมว่าเด็กทุกคนเนี่ย ควรจะมีสิทธิ์ได้เลือกเรียนในสิ่งที่เขารักและเขาสนใจคุณจะเห็นความสนุกความมุ่งมั่น การกระโจน เข้าหาสิ่งนั้นโดยที่คุณแทบไม่ต้องไปบังคับขู่เข็นอะไรเลยคุณจะเห็นพัฒนาการ โดยที่ ตัวคุณเองก็สามารถที่จะมีความสุขไปกับพัฒนาการอันนั้นของเด็กๆในครอบครัวของคุณ ได้เรามาช่วยกันให้เขาได้เลือกในสิ่งที่เขารักและสนใจตั้งแต่ตอนที่เขายังเด็กๆตอนที่เขายังมีเวลาลองผิดลองถูกแล้วเมื่อเขาถึงวัยทำงานเขาก็จะกลายเป็นบุคลากรที่ รู้จักตัวเองแล้วก็ไม่ต้องเลือกอีกต่อไปเขาก็จะสามารถฉายแสงได้อย่างเต็มที่ครับขอบคุณครับ
เพราะการศึกษาเป็นหน้าที่ของเราทุกคน มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา CONNEXT ED